สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีเด็กและก็สวัสดีผู้ปกครองนะคะ วันนี้นะคะกลับมาเจอคุณครูแล้วนะคะ ในหน่วยสีนะคะ แล้วก็ วันนี้นะคะก็จะเป็นการบ้านของหน่วยสีนะคะ ก่อนที่เด็กๆนะคะจะ ไปทำการบ้านนะคะ เด็กๆต้องเขียนชื่อ นามสกุลแล้วก็เลขที่ให้เรียบร้อยนะคะ เรามาฟังคำชี้แจงพร้อมๆกันนะคะ ให้เด็กๆระบายสีตามตัวเลขที่กำหนดให้ ให้ถูกต้องสวยงาม เรามาดูซิว่า มีเลขอะไรบ้างนะคะ แล้วก็มีสีอะไรบ้างนะคะ เลขหนึ่งสีเหลือง เลขสองสีเขียว เลขสามสีแดง เลขสี่สีไข่ เลขห้าสีฟ้า เลขหกสีส้ม เลขเจ็ดสีชมพู เลขแปดสีม่วง เลขเก้าสีเขียวเข้ม เลขสิบสีน้ำตาลนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เรามาเริ่มทำการบ้านไปพร้อมๆกันนะคะ อ่า มีอะไรบ้างคะ มีรูปดวงอาทิตย์ ผีเสื้อ แล้วก็มีดอกไม้ มีหอยทาก มีต้นหญ้านะคะ เรามาดูซิว่าพระอาทิตย์หมายเลขหนึ่งคือสีอะไร เด็กๆจ๋าสีอะไรจ๊ะ อ่า สีเหลืองนะคะ สีเหลือง แล้วก็หยิบสีเหลืองนะคะ มาระบายพระอาทิตย์นะคะ อ่า ระบายลงไปเลย อ่า ต่อไปนะคะเรามาดูผีเสื้อนะคะ ผีเสื้อคือเลขอะไรเอ่ย เลขแปดนะคะ คือสีม่วงนะคะ เราก็ระบายสีม่วงนะคะ อ่า เสร็จแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปก็จะมาเป็นสี เลขที่ห้านะคะ เลขห้าคือสีฟ้านะคะ เราก็หยิบสีฟ้ามาระบายดอกไม้เลขห้านะคะ อ่า เลขห้าเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาระบายเลขหก อ่า เลขหกคืออะไรคะ เลขหกคือสีส้มนั่นเองนะคะ เราก็ระบายสีส้มนะคะ อ่า ต่อไปเลขหนึ่ง เลขหนึ่งคือสีอะไรคะ สีเหลืองค่ะ เราก็ระบายสีเหลืองลงเลขหนึ่งนะคะ อ่า ต่อไปดอกไม้สีอะไรอีกคะ เลขเจ็ดนะคะ เลขเจ็ดคือสีชมพูนั่นเองนะคะ เราก็ระบายสีชมพูนะคะ อ่า ต่อไปนะคะ เลขเก้านะคะ เลขเก้าคือสีเขียวเข้มนะคะ เราก็ระบายสีเขียวเข้มลงไป อ่า ต่อไปเลขสอง เขียวอ่อนนะคะ เราก็ระบายสีเขียวอ่อนลงไป อ่า ระบายเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็มาเลขสาม เลขสามคือสีแดงนั่นเองนะคะ เราก็ระบายเลขสามลงไปนะคะ อ่า ต่อไปเลขที่สองนะคะ คือสีเขียวเหมือนเดิมนะคะ ต่อไปก็จะเป็นเลขอะไรคะ เลขสี่ เลขสี่คือสี สีไข่นะคะ นี่นะคะ แล้วก็ระบายสีไข่ ต่อไปเลขสิบ สีน้ำตาล เมื่อเด็กๆนะคะ ระบายสีเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆก็ถ่ายรูปนะคะ แล้วก็ส่งลงไลน์กลุ่มนะคะ เพื่อที่จะเป็นการส่งการบ้านนั่นเองนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ